สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีพ่อใหญ่สายอยู่ไสก็แล้วแต่เด้อ ขอทักทายสวัสดี พบกับช่องพ่อใหญ่สายยูทูบ พ่อใหญ่สาย อบต. เด้อครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็แจ้งทางนายกเพิ่นเรื่องงานเรื่องน้ำประปานี่ล่ะ แจ้งให้ช่างมาซ่อมมาย้ายปั๊มย้ายไดเด้อพี่น้องเด้อ บ้านของเฮา ปั๊มน้ำหมู่ 5 บ้านดอนขนุนนี่ครับ น้ำมันตื้นมันเขิน หัวบักกะโหลกครับ บักกะโหลกมันอยู่ติดดินละ มันอยากน้ำอยากขุ่น มีปัญหา แจ้งทางนายกเพิ่นก็ให้ทีมงานให้ลูกน้องมา ออกมาเฮ็ดให้ มาจักคนละช่าง มาจักชีวิต
ห้าครับ
ห้าเนาะ โอ้ สุดยอด หนุ่ม อบต. ของเฮา นี่แหละครับพี่น้อง น้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างกะแจ้งทางบริหารเพิ่น นายกเพิ่นกะสั่งให้ทีมงานมาเฮ็ดมาแก้ไขให้จั่งซี้ล่ะครับ ทุกหมู่บ้าน หนุ่ม อบต. ช่าง อบต. ก็บ่ได้อยู่ได้เซาเลยเนี่ยพี่น้องเด้อ ไปตลอด ช่วงนี้บ้านเฮานี่ก็ยังว่าไคเด้นี่ ดีเด้นี่ บ้านอื่นนี่ โอ้ แฮงหนักกว่านี้ มื้อสองมื้อแจ้งแล้ว น้ำบ่ไหลแล้วว่าซั่น บางบ้านครับ บ้านเฮาถือว่ายัง ช่วงนี้นี่ มันเป็นเดือน เดือนกว่า 2 เดือนพุ้นเด้พี่น้องเนี่ย หลังจากย้ายมานี่ก็มาแก้ไข ตั้งแต่ย้ายลงซื่อๆ เรื่องไดไหม้ไดเสียหั่นก็บ่มีดอกครับช่วงนี้ นั่นล่ะครับพี่น้องเด้อ คันเห็นคลิปนี้ก็ว่าเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อบ้านของเฮากะกดติดตาม กดบักกะดิ่งบักกะโหลงให้พ่อใหญ่สายเด้อ พี่น้องลูกหลานก็ได้ อยู่ทางใกล้ทางไกล อยู่ไสก็แล้วแต่ทั่วโลกนี่เห็นกันเบิดแล้วล่ะครับเนาะ ซุมื้อนี้เห็นกันเบิดแล้ว นอกจากสิบ่เบิ่ง คันเบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจพ่อใหญ่สายเด้อ นี่แหละหน้าที่ของ อบต. ก็ประสานงานนำตามหาแล้วครับ อบต. ก็ตามหา เอิ้นหาช่างทีมงานเพิ่นมาเฮ็ดให้ นั่น ช่างก็คนละไม้คนละมือ ปุ๊บปุ๊บปั๊บไปเลย นั่นเด้ บ่ยากเด้ นี่ต่อท่อลงไปอีกครับ
โอ้ย แตก
สาวเบิ่งเลยว่าตรงบ่ตรง
ไอ้หนุ่ม ลุยน้ำ จับเอาปลานำเด้อ อันใดอะ จับเอาโลด น้ำขุ่นน้ำปลาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ จั่งว่าขอห้ามบ้านของเฮาอย่าพากันมาลงน้ำ เพราะว่าน้ำนี่มันก็เริ่มตื้นแด่ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งเนาะพี่น้องเด้อ คันพากันมาหว่านแหมางมหอยมันก็ขุ่นนั่นแหละครับ
นั่นไป หัวกะโหลก
ตรงเด้อ
เอาเลิกๆ พุ้นละ พุ้นละ บ่เทื่อเดียว แต่ว่าให้มันเขินไว้ได้ล่ะ <laughs> ให้มันเขิน
หม่องนี้ก็เลิก เออ เอาหม่องเลิกนั่นละ
รถก็เอาลงมาจอดรวมพี้ละครับ นี่รถอัน อบต. อีแต๊กอีแตน บรรทุกอุปกรณ์ประปา รถไฟฟ้าก็ใส่รถกระเช้าพี่น้อง คันไฟฟ้ามีปัญหาก็มาต่อมาเพิ่มมาเสริมกะรถกระเช้า อันนี้รถประปาก็รถสีฟ้าสีเขียวนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ นี่แหละทีมงาน ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับ ปึ๊บปับปึ๊บปับกันที่แล้วแล้วเด้นี่ ผู้เดียว เอาสิละพี่น้องเด้อ นี่ละหน้าที่ของ อบต. ก็แบบนี้ละครับ ก็ซอยเบิ่งซอยแยงไปนำบ้านของเฮานี่ละ น้อยหลาย งานบริการพี่บริการน้อง นี่แหละครับ แล้วแล้วนี่ช่างผู้ไปสับไฟสับคันเอาก็กำลังขึ้นไป คันเอาแล้วก็จวด แล้วก็เหตุการณ์ปกติ น้ำเฮาก็สิได้ใช้ดี แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานบ้านของเฮาเด้อ อย่าพากันมาลง ซอยกันเป็นหูเป็นตาเบิ่งแยง คันเห็นไผมาลงสระลงอันหว่านแหงมหอยก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ้านเฮามันสิบ่ได้ใช้น้ำดีเด้ ซำซาเพิ่นเฮ็ดแลนด์มาร์คแล้วเนาะ แลนด์มาร์คแล้วซะก่อน จั่งค่อย น้ำมันสูงแล้วมันก็จะบ่ใช่ปัญหาดอกปานนั้น ทางนายกเพิ่นก็สิเฮ็ดปั๊มใหม่ เฮ็ดไดใหม่ เฮ็ดอันแพน้อยพุ้นล่ะครับ มาใส่มันค่อยสิได้ มันค่อยสิ 100% บ้านเฮา ช่วงนี้มันก็อาจจะขัดอยู่ บ่ว่าบ้านใดครับ หน้าแล้ง นั่นล่ะครับ อย่าลืมบอกกระดิ่งบอกกระโลงพ่อใหญ่สายนะครับเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ